พายกุนเชียงใช้เท้าแตะไปที่รถยนต์สะกิดเพียงเล็กน้อย นี่ครับ จากนั้นรถยนต์ก็แล่นผ่านไป มารับชมเรื่องราวของพายกุนเชียง เป็นคลิปภาคต่อในวันที่ 6 เมษายน 2567 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา มารับชมความตึงและความน่ารักของพายกุนเชียงเลยนะครับ ในขณะนี้โขงช้างได้เดินไปไกลแล้วนะครับ พายกุนเชียงก็เดินอยู่บริเวณประมาณกม.ที่ 36 เดินวนไปวนมาบริเวณนี้ประมาณ 3 รอบครับ เข้าป่าแล้วก็เดินย้อนกลับไปบริเวณโป่งกม. 35 แล้วเดินข้ามสะพานเลยมาบริเวณกม. 36 แล้วเดินย้อนกลับไปอีก เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณ 3-4 รอบครับ ในขณะที่รถยนต์นั้นเวลากุนเชียงเข้าป่า ก็สามารถแล่นผ่านไปได้ แต่ในตอนที่กุนเชียงออกมานั้นต้องพากันถอยกัน เพราะกุนเชียงไม่ให้ปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆ นี่คือช่วงวันหยุดนะครับ รถยนต์ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร นี่คือสภาพบรรยากาศครับ กุนเชียงก็เดิน นี่ครับบางทีก็มีไล่ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับทำร้ายนะครับ รถยนต์ก็ต้องถอยครับ ดูใบหน้าหน้าตาของกุนเชียงครับ เอาเรื่องแหละครับ ข่าวล่าสุดของพายกุนเชียงนะครับ ได้เข้าโขงแม่หางสั้นและแม่ดวงใจ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ FC ก็สามารถ สบายใจได้นะครับ พายกุนเชียงอาจจะทำหน้าที่ในการ หลอกล่อ เหมือนอย่างที่พายภูผาเคยทำหน้าที่นี้มา แต่ละโขงก็จะมีตัวโดดเด่นสำหรับหลอกล่อ ให้หลงทิศหลงทางไปได้นะครับ พายภูผาก็เคยทำหน้าที่นี้นะครับ พายเมคา น้องสร้อยสุวรรณา ก็จะเป็นตัวเฟี้ยว แต่ที่เด่นชัดที่สุดก็คือพายภูผาและกุนเชียงนี่แหละครับ เจอตัวตึงแบบนี้ แม่ปะแหรกที่คุมโขงจะต้องควบคุมสมาชิกให้อยู่นะครับ การที่แม่ด้วนลงโทษกุญชรเพื่อให้กุญชรนั้น รู้จักกฎระเบียบของโขงครับ มิฉะนั้นโขงช้างก็จะไม่สามารถควบคุมสมาชิกได้ ในวันที่กุนเชียงเดินนำหน้าโขงแม่ดวงใจและแม่หางสั้นนั้น แสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำนะครับ
รัดอ่ะ
แทนพี่ภูผาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
มันไปบัง รถไกด์บัง
กุนเชียง ไม่ทราบว่าเป็นลูกแม่หางสั้นหรือเปล่านะครับ ในวันที่ถูกแม่ด้วนลงโทษ แม่หางสั้นก็อยู่ในโขงขณะนั้นด้วยนะครับ แม่หางสั้นว่ากันว่าเป็นน้องของ แม่ด้วนนะครับ มีลักษณะคล้ายกันมากจนแทบจะแยกไม่ออก แต่หากยืนใกล้กันก็จะรู้ว่า แม่ด้วนนั้นมีลักษณะรูปร่างที่ใหญ่กว่า แม่หางสั้น แต่จุดเด่นของแม่หางสั้นก็คือ หางจะยาวกว่าแม่ด้วนเล็กน้อย แต่หากยืนอยู่ตัวเดียวก็แยกยากเหมือนกันครับ รถยนต์ก็จอดริมถนนนะครับ พลายกุนเชียงก็ไม่สนใจครับ เดินฝ่ามาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่คือที่สุดของยอดตัวตึงในตอนนี้ ซึ่งมีภาวะผู้นำสูงมากครับ